สวัสดี เอฟ ซี ของ ที เค ดี Enduro Thailand ครับ ที่กดติดตามผมต้อมกระชดำครับ วันนี้นะครับเรามาทำการไลฟ์สดผ่านแอปพลิเคชัน YouTube สำหรับคันนี้คือเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Modify ครับ สั่งสร้างจากจังหวัดพิจิตรนะครับ ตอนนี้เสร็จไปที่เรียบร้อย เสร็จแล้วนะครับผม จะทำการนำส่งลงไปจังหวัดพิจิตรวันจันทร์นี้ครับ เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Modify เป็นคำสั่งจากจังหวัดพิจิตรนะครับ เจ้าของนะครับอยากได้รถแบบจบๆแบบนี้ อยากได้รถที่สวยงามแบบนี้นะครับ ระบบเครื่องยนต์ผ่านหมดแล้วนะครับ เพราะว่าผมได้ทำการ record นะครับ เป็นคลิปวิดีโอ GoPro ไว้นะครับ ตอนที่เราไปลูดป่ากันนะครับ ประมาณ สี่ห้า คลิปผ่านแล้ว ระบบช่วงล่างผ่านเรียบร้อยแล้วนะครับ แล้วก็ตอนนี้ทำการเก็บงานทั้งหมดครับ ติดสติ๊กเกอร์ใหม่ทั้งหมดนะครับ เช็คใหม่ทั้งหมดแล้วนะครับ ตอนนี้รถคันนี้เสร็จสมบูรณ์แบบเป็นที่เรียบร้อยครับ พร้อมนำส่งจังหวัดพิจิตรครับ อีกหนึ่งคันครับผมจาก ที เค ดี เดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับว่ารถคันนี้มีอะไรบ้างครับสลับพิติคันนี้นะครับ เราใช้ล้อหน้า สิบเจ็ด นิ้วครับ ล้อหลัง สิบหก นิ้วเท่านั้นนะครับ เราใช้แกนโช้คหน้าของ ซี บี สองห้าศูนย์ สวิงอาร์มต่อใหม่นะครับ ใช้ของโซนิคครับ แล้วก็โช้คหลังเป็นของ วาย เอส เอส ระบบเครื่องยนต์ทำการ modify หมดนะครับ พร้อมท่อสูตรของ ที เค ดี เราใช้กาบนะครับ เราใช้กาบของ Wave X นะครับ สวัสดี เอฟ ซี ละนองครับผม สวัสดี เอฟ ซี ละนองครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนะครับว่าความสวยงามของคันนี้นะครับ ของคันนี้นะครับที่สั่งสร้างนะครับ ฝากไปถึงพี่น้องที่ใช้รถหรือว่าอยากได้รถแบบนี้ ไม่รู้ว่าจะทำแบบไหน ไม่รู้ว่าทำแล้วมันจะได้แบบนี้หรือเปล่า หรือกลัวว่าท่านทำแล้วจะเสียเงินฟรีๆ อยากได้รถแบบนี้ติดต่อเข้ามา ในชุดของ ที เค ดี Enduro Thailand ครับ เราจะสร้างรถให้ท่านใช้ นี่คือความสวยงามของเขานะครับ มิติรถต้องได้นะครับ มิติรถต้องได้ทุกอย่าง ถ้าไม่งั้นรถมันจะออกมาไม่สวยครับ ด้านหน้านะครับ ตอนนี้ทำการต่อบาร์แฮนด์ออกมานะครับ อีกสามนิ้ว เพื่อให้ถนัดในการจับมือ เห็นไหมครับ โช้คหน้าสูงนะครับ ที เค ดี สายป่า เก้าสิบห้า ครับ ที เค ดี สายป่า เก้าสิบห้า เราสร้างรถแบบนี้นะครับ เราสร้างรถแบบนี้มาเป็นสิบคันแล้วนะครับ แต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเอ่อรถแต่ละคันที่ผมรับสร้างเนี่ยครับ ผมไม่ได้ทำเป็นรถตลาดทั่วไป ส่วนมากรถที่ผมทำเนี่ยมันจะเป็นรถโปรเจกต์นะครับ เราจะสร้างรถให้เป็นรถหนึ่งคันแบบนี้เลย คอกองเดินใหม่นะครับ ใช้ U-Box นะครับ อุปกรณ์ทุกอย่างเราใส่เข้าไปใหม่หมดนะ นี่ครับ เดี๋ยวเราดูด้านข้างครับพี่น้อง นี่คือเวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Modify ท่านสามารถเอาไปใส่ขอบ สิบเก้า กับขอบ สิบเจ็ด ได้ตอนหลังนะครับ วันหนึ่งที่ท่านจะเปลี่ยน แต่เฉพาะตัวโช้คก็ถือว่าสูงแล้วครับสำหรับคันนี้นะครับ สูงแล้วนะครับ โซ่เราใช้ O-ring นะครับ โซ่ O-ring ดามโครง เดี๋ยวเราไปดูครับว่าใต้เบาะมันมีอะไรครับ ไปเข้าไปรับชมด้วยกันครับ ใต้เบาะมีอะไรครับ เปิดขึ้นมา ปั๊ม นี่คือชุดที่อยู่ใต้เบาะนะครับ เราใช้กองดอกเห็ดนะครับ ขนาดใหญ่ ใส่เข้าไปไปที่เรียบร้อยนะครับ อยู่ด้านใน เก็บไปหมดนะครับ เก็บไปหมด รับรองไม่เกะกะครับ งานผม รถของท่านจะได้แบบนี้ครับ นี่คือเวฟอีกหนึ่งคันนะครับ ซึ่งคันเนี้ยจะเป็นสเต็ปเดียวกับที่เราทำส่งไปจังหวัดบุรีรัมย์ครับ นี่ครับ กันกะทิสดอ่ะ นี่ครับ จะคล้ายๆกัน จะคล้ายๆกันนะครับ สวยไหมครับ รถคันนี้สามารถใส่ล้อได้ถึงขอบ สิบเก้า หลัง สิบเจ็ด นะครับ เราจะให้ดูมิติรถนะครับว่ารถที่เราสร้างให้นะครับ มิติรถมันเป็นยังไง ความสวยงามของมิติรถมันเป็นยังไง อีกหนึ่งคันนะครับผม เวฟ หนึ่งร้อยยี่สิบห้า Modify นะครับ เป็นรถสร้างจาก ที เค ดี ก็ตอนนี้นะครับ หลังจากที่เรากำลังสร้างรถคันนี้เสร็จนะครับ อ่า เรากำลังทำการสร้างสมาร์ทอีกหนึ่งคันนะครับ ตอนนี้สมาร์ทกำลังทำอยู่นะครับ สมาร์ทส่งทำมาจากเพชรบูรณ์ นับจากนี้ไปอีกหนึ่งเดือนครับ สมาร์ทจะเสร็จนะครับ โอเคครับผม ขอบคุณพี่น้องมากๆครับผม ไว้เจอกันคลิปต่อไปครับ